โอเคน่าจะได้อีกสัก2คลิปนะโอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับครูอัดวิดีโอสวัสดีครับเป็นคลิปที่2นะครับคลิปที่2เมื่อกี้มาดูต่อ คลิปแรกนะครับคลิปแรกเรารู้ว่าดอนตันทอมสันมิลลิแกนเขาได้อะไรบ้างใช่ไหมมาดูต่อครับมาดูต่อ เกี่ยวกับ คนที่ ทำการทดลองต่อมานะครับเป็นการค้นพบโปรตอนนะโปรตอนเรียกว่า คนนี้ชื่อว่าโกสไตน์ครับเป็นโกสไตน์นะครับ ออยเกนโกสไตน์ โกสไตน์ เขาเนี่ย ค้นพบโปรตอนโดยการที่ ก็ไปทดลองเกี่ยวกับหลอดรังสีแคโทดนี่แหละอีก นะครับก็ทดลองเกี่ยวกับหลอดรังสีแคโทดนี่แหละอีกแต่ว่า ทดลองแล้วเราก็เปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วก็รู้ว่าเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าโปรตอนด้วยนะแล้วก็ทดลองนะครับแล้วก็สรุปสมบัติโน่นนี่นั่นลองดูนะครับสิ่งที่เขาทดลองนะ ปกติแล้วเนี่ยหลอดรังสีแคโทดเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับที่กูบอกนี่แหละนะครับว่ามีขั้วแคโทดขั้วแอโนดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเพิ่มก็คือไปเจาะรูทั้งสองอันเลยแล้วก็ไปเอา อะไรอะจากเรืองแสงไปวางไว้ข้างหลังนะครับ เพื่อนถามว่าครูขาแล้วหนูต้องวาดรูปด้วยไหมถ้าวาดรูปได้ก็ดีครับ เยี่ยมเลยนะมันจะได้อธิบายได้ชัดจำไว้เลยนะครับบอกไว้เลยนะว่า ภาพมัน ดูง่ายกว่าตัวอักษร นะภาพบางภาพมันพอเราเห็นแล้วปิ๊งเลยหนูดูตาเวลาคนก็ไปสอบกันไอคนที่จำคะแนนดีเนี่ยเวลา5นาที10นาทีเขาจะเอา short note ของเขาสมุดเน่าๆของแล้วมาดูก็จะจดนะครับแล้วก็มีภาพอะไรสุดดีๆนี่นะครับเป็นติวเตอร์อะไรที่เขาทำเนี่ยดีๆนี่แบบเราน่าจะซื้อมาอ่านเหมือนที่เราไปเคยซื้อในเป็น short note ของแต่ละคนนั้นกูอยากให้พวกเราทำแบบนั้นแต่เป็นของเราเองเป็นสไตล์ของเราเองเวลาเราอ่านแล้วเราเข้าใจเองอะไรแบบนี้แหละ นะฮะ ตอนที่กูเรียนอ่ะ กูยืมของเพื่อนเลคเชอร์ตลอด เลคเชอร์เพื่อนมาซีล็อกตลอดนะก็หวังว่าพวกเราน่าจะมีต้นฉบับหรือว่าที่ดีๆนะครับถ้าเราเป็นต้นฉบับให้เพื่อนซีล็อกนี้เป็นครูกูภูมิใจนะ ลองดู นะ อ่ะนะครับก็ นี่นะครับสิ่งที่ให้พวกเราดูตรงนี้นะครับหนูลุงดูนะแคโทดอันแคโทดอันแคโทด คือขั้วลบใช่ไหมครับเราบอกว่าต่อขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟส่วนแอโนดก็คือขั้วบวกเพราะว่าต่อขั้วบวกกับแหล่งจ่ายไฟทีนี้สิ่งที่ ออยเกนโกลสไตน์ครับ ในหนังสือมันเขียนว่าโกลสไตน์นะฮะไป ศึกษานะครับหนูดูนะมันเป็นไงครับ มันเบี่ยงเบนในสนามไฟฟ้าแต่ละด้านมันไม่ใช่เหมือนกัน หนูดูนะด้านหลังแคโทดนั้น มันเบี่ยงเบนด้านหลังแคโทดคือขั้วนี้นะขั้วไงเนี่ยนะแคโทดเนี่ยนะ มันเบี่ยงเบนเข้าหาสนามไฟฟ้าที่เอาไปครอบมันเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วไหนฮะ เอาละดูแคโทดก่อนมันเร็ว มันเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วไหนครับ ขั้วลบ มันเลี้ยวมันเลี้ยวมันงอนมันงอนมันงอนมันเลี้ยวเข้าหาขั้วอะไร ขั้วลบแสดงว่าตัวเองมันต้องตัวมันเองต้องมีประจุ บวกไอ้ครั้งนี้ต้องมีประจุบวกตัวมันเองต้องมีประจุบวก พอมัน แงแงแงเข้าหาขั้วลบแสดงว่าตัวมันเองต้องเป็นบวกส่วนฝั่งแอโนดฝั่งแอโนด มันเอ็น หรือมันแงกแงกแงกก็หาขั้วไหน ก็หาขั้วไหน ขั้ว อะไร ขั้วบวกแสดงว่าตัวมันเองต้องมีประจุ ที่มันแงกันเห็นไหมอ่ะมันแงก็หาขั้วบวกใช่ไหมอ่ะแสดงว่าตัวมันเองต้องมีประจุ ลบ เนี่ยเห็นไหมครับ แอโนดคือฝั่งนู้น เห็นไหมแอโนดแอโนดแอโนด เห็นไหมครับ แสดงว่ามันจะต้องมีอนุภาคที่ไปอยู่ด้านหลังแอโนดและหลังแคโทด เหมือนแต่ว่าเป็นอนุภาคที่มีประจุเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน ฝั่งแคโทดเนี่ยเป็นอนุภาคที่มีประจุอะไร ประจุ บวก แต่ฝั่งแอโนดเมื่อกี้แคโทดใช่ไหมพูดอย่างนั้นไหม เริ่มมึนด้วย ฝั่งแอโนด ก็มีอนุภาคชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่มีประจุ ลบ นะครับนั่นคือสิ่งที่ออยเกน ค้นพบนะครับแต่ว่ากระบวนการที่มันเกิดขึ้นในหลอดจริงๆนั้น มันเกิดอะไรขึ้นนั้น ลองดูนะลองดูสิ่งที่ ลองมาดูในคลิป <coughs> ไม่ต้องกลัวสื่อกูมีเพียบ แต่เลยสื่อดีๆทั้งนั้น ดูงงหน้าดู นะครับ อาจจะมีเสียงหน่อยนะแต่ว่าลองดูว่า ต้องดูกดโฮมก่อนโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะกดนะฮะ <coughs> ย่อก่อน ปามปาม สุดยอดไม่มีใครทันสมัยเท่ากูอีกแล้วพูดเองเออเอง <laughs> โอเคหนูดูนะเมื่อกี้ มันเป็นสองขั้วใช่ไหมครับสองขั้วขั้วแคโทดกับแอโนดแล้วก็เจาะรูแต่ว่าในคลิปเนี้ยคืออันที่จริงแล้วโคนสไตล์มันทำหลายขั้นตอนในคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในนั้นก็คือมันเจาะรูเพียงขั้วเดียวก่อนทีแรกเจาะรูออกขั้วก่อนอันเดียวก่อน นะส่วนใน PowerPoint เมื่อกี้เจาะรูทั้งสองอันนะ step แรกนั้นแรกมันเจาะรูอันเดียวนะครับเจาะรูขั้วสีเขียวอัน สีเขียวเป็นขั้วอะไรอ่ะ ขอปิดไฟก่อน อ่ะ สีเขียว นะครับพอปิดไฟหน้าก็จะมืดทันทีตั้งไม่มัน โอเคสีเขียวนั่นคือขั้ว แคโทดนะครับแคโทดส่วนสีฟ้านั่นคือขั้วบวกคือขั้ว แอโนดหนูลองดูนะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะ
A special tube known as a canal drain tube.
หนูลองดูนะครับ
These tubes usually have two chambers,
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
which are separated by a perforated metallic disc
นะฮะ สีเขียวคือขั้วแคโทดขั้วลบนะ
severed as cathode
ส่วนสีฟ้าคือขั้วบวกขั้วแอโนดแล้วอยู่ตรงกลางที่เป็นขาวๆมันเป็นเม็ดๆนั้น คือแก๊ส โมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจน นะโอเคนะครับแก๊สไฮโดรเจนตามจริงอะมันวิ่งทั่วหลอดแหละ นะแต่ว่าในนี้มันให้มันดูง่ายคือไปกองอยู่อันเดียวจริงมันอยู่กระจายทั่วหลอดเลยนะ แล้วก็พอเปิดกระแสไฟฟ้าหนูจะเห็นว่าแป๊บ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 สีฟ้านั่นแหละแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคอยดูนะอะไรเกิดขึ้นนะครับ keyword มันอยู่ตรงนี้สำคัญมาก
of the discharge tube.
แคโทดคือขั้วสีเขียวนะ
Space between anode and cathode of the discharge tube
พอเปิดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรลองดูนะ
contains a small number of residual gas molecules.
ช้าๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไงฮะ
The anode and cathode are supplied with electrical voltage.
ลองดูที่ ขั้วเขียวๆ จับตาดูที่ขั้วเขียวๆขั้วแคโทดไว้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
The electrons emitted from the cathode collide with the residual gas molecules.
เกิดอะไรขึ้นครับ มีอะไรหลุดออกมาครับ มี สีเขียวๆหลุดมาใช่ไหมหลุดมาจากขั้วแคโทด
Knock out of each
หลุดมาแล้วไปทำอะไรครับ
generating positively charged ions,
เป็นไงฮะหลุดมาแล้วเป็นไงฮะ
accelerating towards the cathode, and they pass through the holes in the cathode.
ฮะหลุดมาแล้วเป็นไงครับ หลุดมากี่ตัว หลุดมาตัวเดียวหลุดมาแล้วเป็นไงต่อ ไปอะไรฮะไปชนไอโมเลกุลของแก๊ส แล้วพอไปชนแล้วสิ่งที่ได้จากการชนคืออะไรครับ ได้สีเขียวเพิ่มขึ้นไหม ได้สีเขียวเพิ่มขึ้นไหมฮะ ได้เพราะเมื่อกี้หนูดูภาพนี้ถ้าคุณ stop ไปพอดีเป๊ะเลย หลุดมาตัวหนึ่งพอไปชนแล้วได้สีเขียวหลุดออกมาด้วยใช่ไหมครับแล้วนอกจากสีเขียวหลุดมาด้วยแล้วได้สีอะไรด้วย สีฟ้าหลุดออกมาด้วย ถูกไหมฮะชนอะตอมของแก๊สปึ้งพอชนแล้วอะตอมของแก๊สนี้ก็จะสลายไป นะสลายไปแล้วสิ่งที่ได้จากการชนคือสีเขียวหลุดออกมาด้วยตัวหนึ่ง กับไอตัวที่หลุดออกมาจากแก๊สหลุดมาจากขั้วด้วยเมื่อกี้ตัวเดิมกับตัวที่ได้มาจากการชนตอนนี้เป็น2ตัวแล้วสีเขียวแล้วนอกจากนั้นยังได้สีอะไรด้วย สีฟ้า สีฟ้ามาด้วยแล้วสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยมันเคลื่อนที่เหมือนกันไหมดูต่อนะสีเขียวกับสีฟ้าอย่าลืมนะสีเขียวคือหลุดมาจากขั้วกับได้จากการชน แล้วก็สีฟ้าได้มาจากการชนเพียงอย่างเดียว จากอะตอมของแก๊สเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ได้สองอย่างนี้สีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยนะเคลื่อนที่ยังไงดูต่อนะครับ concept อยู่ตรงนี้
Producing a
เคลื่อนที่เป็นไงฮะ
of positively charged particles
สีเขียวเคลื่อนที่ไปหาขั้ว ไหน
on the back of the cathode.
ขอเป็นชื่อได้ครับมันมีชื่อเดี๋ยวมันเสียใจ ขั้ว A ขั้วแอโนด
Positively charged particles
สีฟ้าครับสีฟ้าเคลื่อนที่ไปทางไหนครับ
pass in the cathode. They are called canal.
ขั้ว แคโทดเรียก จุดสีเขียวที่หลุดมาว่า อิเล็ก
W.
ตรอน
Succeeded in deflecting the
ส่วน สีฟ้าถ้าทำกับแก๊สไฮโดรเจนเรียกว่าโปร
He made one small circular hole in the cathode and introduced two plates
ตอน สรุป
the cathode.
อิเล็กตรอนจากในหลอดรังสีแคโทดมีแหล่งกำเนิด
When a strong electric field is applied
กี่แหล่งครับ
plates, the particles are
สองแหล่งแหล่งแรกเป็น
towards the negative electrode.
ขั้ วอะไร แคโทดแหล่งที่สองเป็น
These are positively charged particles.
อะตอมของใคร อะตอมของแก๊สในหลอดนะครับ
Therefore,
อะตอมของแก๊สในหลอด
these are often called as positive.
นะ โอเคนะครับส่วนประจุบวกซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันเป็นโปรตอนนะโปรตอนมีแหล่งกำเนิดมาจากอันไหนเพียงอันเดียว แก๊สในหลอดเท่านั้น มาจากขั้วด้วยไหม ไม่ แก๊สคือสีฟ้าใช่ไหมครับโปรตอนคือบวกคือสีฟ้าเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคอันเรามาสรุปกันครับเรามาสรุปกัน ตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็สรุปกันมาตรงนี้ก่อนปึ๊บ อ่ะ สิ่งนี้นะครับ เขาเนี่ยนะ เมื่อกี้ทำกับแก๊สไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ บอกว่ามันได้ประจุบวกเกิดขึ้นด้วยนะประจุบวกนะครับแล้วก็เรียกประจุบวกตรงนี้ว่าโปรตอนนะครับว่าโปรตอนซึ่ง ค่าประจุนะครับค่าประจุก็ได้เท่ากับอิเล็กตรอนเป๊ะเลยถ้าทำกับได้เท่าเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้ไม่เหมือนกันคือ E ต่อ M นะลองไปเปลี่ยนไปใช้แก๊สชนิดอื่นนะครับลองดูว่ามันได้ E ต่อ M เหมือนกับอิเล็กตรอนไหมปรากฏว่าค่าที่ได้เป็นไงครับไม่ คงที่ หนูพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมมันไม่คงที่ ถ้าเกี่ยวกับโปรตอน สิ่งที่หนูจะต้องรู้ไว้เลยนะครับว่าธาตุแต่ละธาตุเนี่ยนะโน้ตไว้แล้วก็ได้นะครับธาตุแต่ละธาตุเนี่ยมีโปรตอน ไม่เหมือนกันเลยสักตัว โปรตอนของไงของมัน สิ่งที่จะให้หนูไปท่องต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็คือตารางธาตุเราจะจัดเรียงตามเลขอะตอมหรือจำนวนโปรตอนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ให้รู้เบื้องต้นว่าธาตุแต่ละธาตุมีโปรตอนเฉพาะตัวถ้าโปรตอนเปลี่ยนธาตุจะเปลี่ยนไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อก็ตามถ้าเขาเปลี่ยนไปใช้แก๊สชนิดอื่นหนูก็ต้องได้โปรตอนตัวอื่น ถูกไหมเปลี่ยนไปใช้แก๊สตัวอื่นหนูก็ต้องได้โปรตอนตัวอื่นแล้วก็ถ้าหาสมบัติของโปรตอนแต่ละตัว E ต่อ M เนี่ยก็ไม่มีทางจะได้เท่ากันเพราะโปรตอนเปลี่ยนสมบัติก็จะเปลี่ยนไปด้วยโอเคไหมครับค่าก็จะได้ไม่คงที่นั่นเอง นะ โอเค <coughs> ครับ อันนี้ไม่ต้องก่อนนะเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับอ่ะมาดูนี่ต่อตัวทีนะครับสลับไปสลับมาอ่ะมาดูสิ่งที่ได้ จากโกลสไตน์นะครับนี่เขาพิสูจน์นะครับพิสูจน์ เหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกับของทอมสันครับ นะ <coughs> ก็ เขาก็ทำมาได้แต่ว่าครูรวบรัดแล้วนะเขาก็พิสูจน์ว่ามันเป็นไงครับมันเคลื่อนที่จากตรงข้ามกันนะครับเคลื่อนที่จากแอโนดไปแคโทดนะครับตรงข้ามกันนะครับเพราะว่ามันก็ต้องเคลื่อนที่ไปหาประจุที่มันตรงข้ามกับมันใช่ไหมครับ มันเป็นตัวมันเองมีเป็นรังสี ที่มีประจุบวกมันก็ต้องเคลื่อนที่เข้าหาขั้วลบ ถูกไหมขั้วลบคือขั้วแคโทดนั่นเองแล้วเขาก็พิสูจน์ว่ามันมีประจุบวก พิสูจน์ว่ามันมีประจุบวกด้วยนะครับโดยที่เอาสนามไฟฟ้าไปคร่อมอ่ะเดี๋ยวที่ มันเลี้ยวขึ้นเลี้ยวลงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เขาทดลองกับแก๊สหลายชนิดพบว่าสิ่งที่ได้ไม่เท่ากันก็คือ E ต่อ M นะครับไม่คงที่เลยนะครับส่วนประจุเนี่ยก็จะเท่ากับอิเล็กตรอนเลยนะครับค่าประจุ ได้เป็น 1.6 เหมือนกันเลยเป๊ะนะครับแต่ว่าค่า ชนิดของประจุเนี่ยต่างกันถ้าอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะมีชนิดประจุเป็นลบแต่ถ้าโปรตอนก็จะมีชนิดประจุเป็นบวกแต่ค่าประจุก็คือเท่ากันก็คือ 1.6 คูณ 10 ลบ 19 คูลอมบ์ ค่าของตัวเลขกันเท่ากันแต่ชนิดนั้นต่างกัน เป็นลบเป็นบวกว่าไปนะครับนั่นคือ มานะครับทีนี้ครูขอสรุปให้นิดนึงก่อนที่จะไปสู่คลิปสุดท้าย ครับมา ดูอันนี้โอเคครับขอลบแป๊บหนึ่ง เวทกรรม เป็นคนที่สุดยอดมากเลยอ่ะ โอเคครับอ่ะมา สีเขียวก่อนนะครับสีเขียว สีเขียวคืออิเล็กตรอน อิเล็กตรอนมาจากไหนครับเมื่อกี้ จากคลิป ขั้วหลุดมาจากขั้วแคโทดใช่ไหมอีขั้วเป็นสีเขียวนะครับหลุดมาแวบหลุดออกมาปั๊บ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 แล้วหลุดมาแล้วไปยังไงครับ ไปชน ชนแก๊สนะครับชนแก๊ส ตูม สิ่งที่ได้จากการชนคืออะไรครับ ได้อิเล็กตรอนหลุดมาไหม หลุดมานะครับพาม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  ตัวหนึ่ง แล้ว นอกจากที่อิเล็กตรอนหลุดออกมาแล้วได้ตัวอื่นหลุดออกมาด้วยไหมครับ ได้อะไรครับโปรตอนนะครับโปรตอนหลุดออกมาด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนแก๊สตัวนี้นะครับหลังจากการชนแล้วก็จะมลายหายไปเพราะมันแตกตัวไปแล้วปริ้ง หายไปแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่ได้จากการชนก็จะเคลื่อนที่ไปตามที่ตัวเองตามใจปรารถนา เป็นไงฮะเคลื่อนที่ยังไงสีเขียวเคลื่อนที่ไปไหนครับเคลื่อนที่เขียวเขียวเคลื่อนที่ไปไหนฮะ ไปขั้ว สีเขียวเคลื่อนที่ไป แอโนดเพราะว่าสีเขียวเนี่ย มันมีประจุลบมันคืออิเล็กตรอนมันก็จะเคลื่อนที่ไปปาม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 อยู่นี้นะครับสองตัวครับ โอเค สองตัวแสดงว่าถ้าเราใส่สนามไฟฟ้าไว้หลังแอโนด มัน จะวิ่งตรงๆไหมครับหรือว่าจะเลี้ยวไปหาขั้วใดขั้วหนึ่ง บวกกับลบมันจะวิ่งไปหาขั้วไหนฮะ บวกถูกไหมฮะมันก็จะต้องเลี้ยวไปหาบวกปั๊บปั๊บ เพราะว่าตัวมันเองมีประจุ ลบ แต่ถ้าเป็นประจุบวกที่ได้จากการชน มันก็จะเคลื่อนที่ไปไหนครับ เคลื่อนที่ไป ขั้ว แคโทดเคลื่อนที่ไป ตึบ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 พอเคลื่อนที่แล้วมันก็จะต้องวิ่งเข้าหาขั้ว ลบ ปับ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 อย่างนี้นะครับนั่นคือที่หนูดูสไลด์เมื่อกี้ว่าแต่ละฝั่งเบนขึ้นเบนลงเบนขึ้นเบนลงกัน ก็จะอธิบายด้วยอันนี้เลย โอเคไหมครับทีนี้เรามาสรุปพร้อมกัน ครับก็น่าจะได้จบได้จากคลิปที่2โอ้น่ารักมากเลยวันนี้ <coughs> การเคลื่อนที่รังสีแคโทดเคลื่อนที่จากไหนไปไหนครับ จาก ขั้วไหนไปขั้วไหน ขั้วแคโทดไป แอโนด แคโทดนะครับ ไปแอโนด โอเค ทำไมมันควายอย่างนี้ล่ะ ที่ควาย เป็น ตัวหนังสือกูนะขออภัยมากมากนะกูยังพยายามปรับตัวแล้วแต่ว่าลายมือกูได้แค่นี้แหละที่รัก ควรจะไปนึก ควรต้อง เรียนอนุบาลให้เยอะๆตอนนั้น ตอนเรียนอนุบาลไม่ตั้งใจเรียนไง มัวแต่เลสาว พอเด็กอนุบาลนอนแล้วเราก็ไปเลสาว โอเคมามวลนะครับเอามาดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับถ้าเป็นแอโนดก็จะต้องเคลื่อนที่ตรงกันข้าม นะครับรังสีแอโนดหรือว่ารังสีประจุบวกนะก็จะเคลื่อนที่จากขั้วไหนไปขั้วไหนครับลองดู จาก รังสีแอโนดรังสีแอโนดเปรียบเทียบกันแต่ละอันเลยการเคลื่อนที่ถ้าแคโทดต้องเคลื่อนที่จากแคโทดไปแอโนดแต่ถ้าแอโนดเคลื่อนที่จากขั้วไหนไปขั้วไหนครับลองดู ตรงกันข้ามเลยก็จะต้องเป็นขั้วแอ โนดไป แคโทด โอเคนะครับ ส่วนมวลนะครับมวลนะครับมวลจากการคำนวณเมื่อกี้นะครับของรังสีแคโทดหรือว่าอิเล็กตรอนในมวลก็ถือว่าน้อยมากนะครับน้อยมาก แทบไม่คิดได้เลยนะครับมวลน้อยมากเลยนะ ส่วน รังสีแอโนดหรือว่าโปรตอนเนี่ยมวลจะมากนะครับมวลจะมากมากมากหลายเท่าเลยล่ะนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับส่วนค่าประจุเป็นไงครับค่าประจุ รังสีแอโนดกับรังสีแคโทดหรืออิเล็กตรอนกับโปรตอนเนี่ยโปรตอนสามารถที่จะเขียนได้เลยแบบนี้นะเหมือนกัน ค่าประจุมีค่าเท่าไหร่ครับ อิเล็กตรอน 1.6 1.6 นะครับ 1.60 ค่ามันนะค่ามัน60คูณ10ยกกำลังลบ19คูลอมส่วนรังสีแอโนดหรือโปรตอนค่าประจุก็เหมือนกันมีค่าเท่ากันเลยนะครับก็คือจะมีค่า 1.60 คูณ10ลบ19คูลอมมีค่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าชนิดประจุไม่เหมือนกัน ชนิดประจุของรังสีแคโทดหรืออิเล็กตรอนก็จะมีเป็นชนิดประจุเป็นค่าลบส่วน รังสีแอโนดเป็นโปรตอนก็จะมีชนิดประจุเป็น บวก ครับสมบัติของ E ต่อ M E ต่อ M ครับรังสีแคโทดคงที่ไหมครับ คงที่โอเคคงที่ ตอมสันพิสูจน์มาแล้วนะครับเพราะมันเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสสารทุกชนิดที่มีเป็นไงฮะเหมือนกันนะครับ ส่วนแอโนดคงที่ไหมครับ ไม่คงที่ นะครับส่วนแหล่งกำเนิดรังสีแคโทดแหล่งกำเนิดมาจากไหนครับ ขั้ว ขั้ว แคโทด แล้วก็ มาจากอะตอมของแก๊สด้วยแก๊ส ส่วนรังสีแอโนดมาจากไหนครับ มาจากแก๊สเพียงอย่างเดียว โอเค ได้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้โอเคเราก็น่าจะได้สัก โอเคนะครับเป็นคลิปที่2แล้วนะกูขอ stop ไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเป็นคลิปที่3นะครับวันนี้ได้3เรื่อง